มา EP 2ของเขาเป็นแก้วน้ำ
ของเขาเป็นปืนฉีดน้ำ
ลองฉีดน้ำให้ดูหน่อย
มันไม่มีน้ำฉีดยังไงก่อน
กดไกลมาดิ
ปิ้ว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 
โอ้โหโคตรปลอมลองเขย่าดูสิ ตอนเด็กๆเคยเล่นด้วยอุปกรณ์ชิ้นนี้ไหม
เคย
มันแรงไหมแบบว่าโดนฉีดแล้วรู้สึกไง
สู้ซ่า
สู้ซ่าด้วยเหรอ
สดชื่น
อะไรวะ
เอาของคุณดีกว่าเป็นแก้วหรือเป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกแข็งเหมือนแก้วใสๆ
มีน้ำไหม
มี
กินให้ดูหน่อย
โห
ขอฟังเสียงอึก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 
มันจะดีเหรอคือไม่รู้ว่าทีมงานเตรียมมาสะอาดหรือเปล่า
ได้ไหมทีมงานกินได้ไหม
กินได้
กินได้อะทีมงานบอกกินได้ขออึกอึกดังๆ
กินแล้ว
กินแล้วเหรอ
กินแล้ว
ทำไมกลืนเร็วอะปกติคุณไม่กินน้ำเร็ว
เอางี้เอาหน้าผมมาชิดกำแพง
โอ้ดีดน้ำมาจริงปะเนี่ย
จริงก็มันเป็นแก้วน้ำแล้วในนั้นมันมีน้ำเหลือบ้างไหม
ไม่มีเหลืออย่าให้มันเหลือเลย
ให้ทีมงานเอาน้ำมาใส่ให้ได้ไหม
ได้ ไม่รู้ว่ามันเคยใช้มาก่อนไหมนะนี่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขย่าให้ฟังนี่เห็นไหมมันมีน้ำแล้ว
โอเคโอเคแสดงว่าเป็นภาชนะ
ใช่ก็มันคือปืนฉีดน้ำไงคะ
ลองฉีดสิ
มันไม่ค่อยออกอ่ะ
มันพังเหรอ
เออไม่รู้อ่ะอุ้ยมันออกเป็นอะไรเนี่ย
คือน้ำที่มันกระจายมามันเหมือนให้น้ำมนต์อ่ะ
อันนั้นเป็นแก้วน้ำแบบเรซินใช่ปะ
ใช่
โยนให้ฟังไหม
โยน
โยน
เคาะอย่างเดียวได้ไหม
ทำไมถึงโยนไม่ได้ล่ะ
ถ้าโยนแล้วมันจะเลอะขี้เกียจเก็บ
เทน้ำทิ้งเลยไหม
เทน้ำทิ้งให้ดูว่ามันเป็นแก้วจริง
แก้วน้ำสีอะไร
โอ้นี่หลากสีเลย
ของที่บ้านปะ
ของที่บ้านทุกคนเห็นมันวางอยู่ตลอด
คุณเคยกินแก้วนี้ไหม
ไม่เคยมันใหญ่ไปหน่อยกินแล้วน่าจะจุกทายมา
ทายเลยดีกว่าทายดีกว่า
คุณทายมาคุณทายมาเขาบอก detail แบบความจริงเยอะมาก
โหนึกไม่ออกเลยอ่ะแก้วน้ำก็ได้เชื่อ EP แรกเอาของจริงมา
ของคุณเขาขอ test อีกอันนึงโยนลงพื้น
น้ำมันจะกระจายนะ
ไม่เป็นไร ถังขยะ เฉลยไหม โอ้โหโถฉี่
อุ้ย โอ้ย
อันนี้ไอเด๋อ
นี่เด้อสงสารน้องโยนให้ฟังหน่อย
อันนี้คือคุณบอกคุณใช้ประจำคือคุณเคยใช้ด้วย
เป็นอะแดปเตอร์เวลาไปเล่นสงกรานต์
อ๋อมันไม่ได้ใช้ฉีดใช้เติมอย่างเดียวแล้วที่บอกใช้แล้วซูซ่าคืออะไร
สบายตัว
อ๋อนึกว่ากิน
แบบสุด
หนักเลย